กันครับทำอะไรกัน
ทำโคมไฟ
โอเคอันนี้เรา
เอาไว้เลย
แล้วเขาเรียกโคมลอย
โคม โคมเรา
เราใช้กระดาษอะไร
ว้าว
กระดาษว่าวคือกระดาษบางๆ ใช่ไหม
กระดาษกะไอ้กาวลาเทคไกด์เอากาวลาเทคมาลง
กาวลาเทคนะเราต้องใช้กาวลาเทค ปกติเขาจะใช้ใช้ ไม่น่าจะใช้โครงไม้หรอกเราเขาใช้อะไรไม่รู้เราจะใช้ลวดเส้นเล็กละกันนะ ส่วนไส้ก็เดี๋ยวลองหาดูว่า เราจะทำได้ไหม ทีแรกคิดว่าจะทำกระดาษแผ่นเดียว แล้วทีนี้เขาบอกบอกว่า อะไรนะ กลัวมันจะไม่ขึ้น เพราะว่า อากาศปริมาตรอากาศ
hot air
hot air มันจะไม่พอที่จะทำให้โคมลอยขึ้นไปได้อ้าว
ก็ติดกาวอันนี้ก็เนี่ยเนี่ยเดี๋ยว
อ่ะติดกาวติดกาว
เก็ตหอยเก็ตหอย
ลอยที่นี่เลยนะ
อ่ะแล้วก็ติดกาวเป็นสองแผ่นแบบนี้
อ่าใช่
ลอยที่นี่เลยนะ
อ่า อ่าอ่าโอเค
ลอยตอนกลางคืน
ใช่ ปกติไส้นี่เขาจะใช้ไม้สโหนเนาะชุบเชื้อเพลิงอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ใน YouTube เขาบอกว่าเขาเอาทิชชู่ จุ่มเข้าไปในเทียนร้อน อ่า เดี๋ยวเราลองทำดู
มันจะติด
ใครใครอยากเล่นเนี่ยใครอยากเล่นอ๋อเหรอจะสำเร็จไหม
อันกระดาษ
จะสำเร็จไหม
กระดาษว่าวันละสี่บาทที่ร้านมาลี
ใช่ อ๋อเหรอโอเคที่ร้านมาลี ร้านมาลีอยู่ไหนอะ
ทับคอ
โอเค
ไปที่
ใช้กระดาษสองแผ่นเนี่ยนะ
อ่าแล้วก็
สองหรือสาม
สองแผ่น
สองแผ่น อ๋อทำแบบประหยัดกระดาษใช่ไหมอ่าทีแรกทีแรกจะใช้ลวดขาวเนาะเขาบอกบอกว่าไม่ได้
เหมือนมันเหมือนมัน
เพราะว่าเราจะต้องถ่วงรับน้ำหนัก รับน้ำหนักของเชื้อเพลิงด้วย ก็ต้องใช้ลวดดำโอเค
นวดเท้า
มันมันมันจะตลกไปไหมที่มันจะยาวขนาดนี้
ก็สูงไง
เอาสูงๆนะโอเค
อ่าแล้วข้างล่างก็น้ำหนักมันถ่วงอย่างนี้อยู่แล้ว
โอเค อ่าเดี๋ยวติดด้านข้างแล้วก็จะมาแปะข้างบนกันนะ
เราก็ถ้า
สองแผ่นตามแนวยาว ก็จะได้เป็นทรงกระบอกแบบนี้
เจ็ด
แบบนี้แบบนี้ ดูซิดูซิเป็นทรงกระบอกแล้ว
ตรงกระบอก
อ่า
อันนี้
เอาจะต้องเพิ่มอีกแผ่นหนึ่งติดด้านบนไหมหรือว่า
ต้องติดด้านบน
ติดด้านบนดีกว่าเนาะอ่า โอเค
โอ้
เดี๋ยวมาคำนวณตัด
นี่
เอ่อ ตัด
มันขัดนิดเดียน
ตัดวงกลมปิดข้างบนเนาะอืม
ไข่ดิน
ขาข้างบนเราต้องใช้ตรงไหนอะ
จะใช้จนข้างล่างตอนนี้
โอเค สิบสอง
เอ๊ะนี่มันมันทำไป
สิบเจ็ด สิบเจ็ดนิ้ว
เผื่อได้
อ่า เอาเท่าไหร่
เซลวงสิบเจ็ดสองสามสิบสี่
สามสิบสี่ ก็รัศมีก็สิบเจ็ดไง
เออ
รัศมี
เจ็ด
เอ้ยไม่ใช่ รัศมีมันสิบเจ็ดหารสองก็ตีไว้สิบแปดรัศมีเก้า กระดาษสี่ทบเลยสองทบ แล้วก็
เออเอาดำก็ได้
ใช้อันนี้ แล้วเราก็ใช้กรรไกรตัด
เราไปมัด
ติดแล้ว
อาก้อยครับเมื่อวาน
ได้แบบนี้
ได้ขอดูหน่อยเมื่อวานวันเกิดพระเยซู
อ่าใช่
เมื่อวานวันคริสต์มาส
พระเยซู
มันก็จะไม่สวยสักหน่อยหนึ่ง
พระเยซูเป่าไหมอะ
เอออยากได้อย่างนี้ เออ
ไปไปไปก่อนขวานมันแห้งเลย
เดี๋ยวเกสอาก้อย
อ่า เดี๋ยวเราจะมาทำไส้กัน
เรามาดู
กำลังหลอมเทียนอยู่นะคะ ส่วนไส้นะคะ เราใช้แกนทิชชู่แล้วก็ใช้ทิชชู่พัน
เดี๋ยวมันเก็บจะเป็นน้ำแล้วเดี๋ยวมันเก็บ
โอเคเดี๋ยวรอมันละลายหมดแล้วเราก็จะจุ่มลงไป ใช้เป็นไส้เทียน
แล้ว
จุ่มลงไป ให้มันซึมเทียน
พอซึมเทียนเราก็จะจุด
เหมือนทอดขนมเลย
เหมือนทอดอะไรนะ ทอดขนุน ใช่ไหมคือ
อันนี้เราเอาทิชชู่ไปชุบเทียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาดูว่ามันจุดติดหรือเปล่า
มันใช้ได้จริงหรือเปล่า
เออ ถ้าเกิดว่าไฟเราแรงเกินไปนี่จะเกิดอะไรขึ้น
ไม่บาท
ไฟไหม้บ้านเหรอ
เดี๋ยว
โอ้
ทุกคนเราก็ต้องหนีก่อนไกกลัวไหมกลัว
โอ้
กลัวก็เอามาให้
ไฟแรงมากเลย
ยกขึ้น ยกขึ้นยกขึ้น ยกสูงสูงยกสูง โอเคพออืม
เอามาให้เอามาให้พี่
ไฟแรงมากเลย
มัน
เทียบเทียบขนาดของเชื้อเพลิงกับตัวโคมแล้ว มีความเป็นไปได้ว่า ไฟจะแรงไปโคมอาจจะไหม้ได้ แล้วเราจะทำยังไงกันดีนี่ อะเดี๋ยวเราจะทำการแบ่งครึ่งมัน
เพราะอะไรอะ
แล้วเพราะเราคาดว่ามันน่าจะแรงเกิน
น้ำ น้ำทำไม
ข้างในยังร้อนอยู่
ข้างในยังร้อนอยู่ <laughs> ต้นฉบับใช้ทิชชู่ทั้งหนึ่งอันนะคะ เรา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 ใช้ทิชชู่มาพันแกน
ผัดเผ็ดหมูกินไป
ของเขาทิ้งไว้สองวันแน่ของเรา
ของเราอันนี้ข้างในยังไม่แห้งเลย
ข้างในยังไม่แห้งเลยยังร้อนๆอยู่เลยมีผลต่อ
มันมีผลต่อไอ้
ทิ้งแบบนี้ไปห้าวัน
ถ้าแห้งนานๆมันจะมีผลต่อการจุดไงว่าถ้าเกิดว่าแห้งนานๆพวกมันมันจะจุดติดแบบ
จุดยาก
ไม่ให้จุดเนี่ย มันจะจุด
จุดแล้วไม่โพง
ไม่พอแล้วก็มันก็จะติดนาน
อ๋อ อะ
ผัดเผ็ดหมูกินไปด้วยไป
เพลิงที่เราแบ่งครึ่งแล้วมัดเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราก็นำลวดมาติด
ฮัลโหล
แล้วเราก็
ถึงไหนแล้ว
เกต
ถึงทับคอแล้ว
เออ
ใกล้จะถึงแล้วถึงทับคอแล้วอยู่ซอยถึงทับคอแล้วหน้าซอยแล้วเหรองง
เกตอย่าโทรไปทั่วลูก
ตากฟ้า โอเค โอเค
เกตเขาขับรถอยู่อย่าโทรไปอย่าเล่นไปเรื่อยก็รู้ว่าลูกอยู่อยู่ตรงไหนลูก
โอเค
นี่อันนี้
ไหว้ศาลก่อน
นี่มีลวดมัดไว้แล้วก็ทำห่วงไว้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ดูสิ ขึ้นไหมขึ้น
หมดเลย
ทำอะไรกันครับ
ลอยคอลอยคอทำไมไม่โดนถนนน่ะ แล้วต้องจ่ายไหมอะ
ฮะ
ไม่โดนถนนนะ
ไม่เดินถนนเหรอ ทำไม ทำไม ทำไมเราใช้ตัวช่วยล่ะ
ใช้อะไรอะ
ตัวช่วยไง
ตัวช่วยคืออะไร
ตัวช่วยคืออะไร
เตาแก๊สไง
เตาแก๊สปิกนิกเหรอ นี่ดูดูท่าทางแล้ว จริง ๆ แล้วเราน่าจะแบ่งใต้เป็นสามสามอันเนาะ
มันมันหนักอะ
เนาะมันหนักเนาะ เราว่าเราเอาทำอันเล็กแล้วนะ
เจ๊ตามได้ตามได้กลัวกลัวกลัว
อ่าฮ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 ่าตอนนี้เอาไอ เอาไอเอาไอจากเตาแก๊สช่วยก่อน
ไปดิ
เตาปิกนิกอ้าวอยู่ไกลๆครับ
ป้ามองไม่เห็นเลย
เป็นจุดใช้เทียนนะรู้จักแล้วก็เลิกแล้วเอามาก็เลิก
อะมันมันโดนแล้วนะ โดนแล้วนะ
อันนั้นไปไปไป
รู้รู้สึกไหมว่า
แล้วก็
ไม่
ไม่
อันนั้นไม่ต้อง
ไม่รู้สึกเลยเหรอ
ไม่รู้สึกว่ามันเบาลงเลย เกตไม่เล่นลูกเกตไม่เล่น
ไม่รู้สึก ไม่รู้สึกว่าเบาลงเลย
มันลมมันพัดไง
เหรอ
ต้องหาอะไรบังลมด้วยป่ะ
นั่นไงตรงนู้นไม่บอก
แต่อันนี้ได้แล้วมั้ง
ฮะ
จุดจุดไอ้นี่ได้แล้วมั้ง
มันให้มันเล่นก่อน
เกตถอยเกตถอยเกต
บังอากาศไว้
บังทางไหนล่ะ
โลด
เล่นอะไรกันเนี่ย
ปั้นอีกปั้นอีกเด็กใช้ยังไงเลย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 
มันโดนยัง
อย่าลงอีกหน่อยนึงถึงจะโดน
ลงอีกโดนอีกโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ติดแล้ว
ติดแล้ว
ติดแล้วติดแล้ว
เกตอยากเกตจะพัดเกตจะพัดลูก
ลุ้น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 จะขึ้นไหมนะจะขึ้นไหมนะ
จะไหม่ไหม จะไหม่จะไหม่จะไหม่จะขึ้นหรือจะไม่นะครับคอมเมนต์ด้วย
เหรอ
ไปทำไมอะเก่ง
ติดแก๊สติดแก๊สก่อนไป
นี่มีน้ำตาลเทียมด้วย
มึงไปไวไปนะจะลวกใส่ใบบ้านใบช่องเขานะ
รู้แล้ว
โอ้โห มันร้อนจนจนหยดลงมาเลยอะ
โอ้ย เนี่ย ทุกคนดูกัน
เกต
จะไม่โคมไหม กลัวกลัวกลัวอย่าบังตาบังมันจะไม่โกงไหมเนี่ยทุกคนช่วยโหวตด้วย
ช่วยบทด้วย รู้สึกเบาขึ้นไหมคะ
เอ๊ะเอ๊ะ เบาขึ้นไหมป๊าป๊า
ไม่เลย
เก็ดูด้านในหน่อย
มันมันหนักไง
มันหนักเหรอ
แล้วก็ปริมาตรมัน
เยอะ
ปริมาตรปริมาตรอากาศมันน้อยพอ หมายถึงว่าปริมาตรอากาศเราทำใส่ไม่พอไง
อ๋อ
บ้องลูกใหญ่กว่านี้
ต้องทำให้ใหญ่
เส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่กว่านี้
เหรอ
อืมเริ่มกระดาษเริ่มร้อนละเดี๋ยวก็จะลุกติดไฟพึบอ๋อมันมีลมรั่วออกนี่
เอาก้อนเทปมาแปะแล้ว
กระเทป
เดี๋ยวปิดตัดก่อนได้ไหม
กระเทกระเท
ไม่แล้วไม่แล้ว
ไปแล้ว
ไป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 
ไม่ขึ้นใช่ไหมมันน้อยจัด
ใช่มันน้อยจัด มาเล็กสวัสดีครับ
มันน้อยจัดเอาวงใหญ่ๆสิ
เดี๋ยวทำลูกใหม่
อ๋อทำเองเหรอ
ทำเองทำเอง
อ๋อ